ค่ะทุกคน เย้ วันนี้ก็มาเจอกับแม่จังอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่จังก็มีเรื่องน่าสนใจมากๆที่จะมานำเสนอให้ทุกคน ก็คือแม่จังจะพาทุกคนมาเข้าสู่โลกของ Metaverse กับเกม Decentraland นั่นเอง นอกจากนั้นอ่ะก็ยังมีกิจกรรมสุดพิเศษอย่างการ Unbox Waifumon ด้วยนะคะ ก็คือเป็นรูปภาพหรืองานศิลปะที่เป็นรูปตัวละครหรือว่าอนิเมะที่เรารักนั่นเองใช่ไหม แต่ว่ามันอาจจะอยู่ในรูปของ เอ็น เอฟ ที Art นะอ่ะคราวนี้งงไหม เอ็น เอฟ ที Art คืออะไรไม่จังน้องจะบอกว่า เอ็น เอฟ ที Art นี่ก็คือ Cryptocurrency รูปแบบหนึ่งก็คือเป็นสกุลเงินดิจิทัล เอาไว้ซื้อขายงานศิลปะ งานศิลปะในรูปแบบดิจิทัลเนี่ยทุกคนสามารถซื้อสิทธิ์ความเป็นเจ้าของได้ อืมก็อย่างเช่นแบบมันจะมีคนขายรูปภาพอยู่ในบนเว็บ เอ็น เอฟ ที หรือ OpenSea ใช่ไหม เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นเจ้าของผลงานชิ้นนี้แล้วก็ทำการซื้อถึงผลงานชิ้นนี้จะถูกคนอื่นนำไปใช้อะแต่ว่าเราที่เป็นคนซื้อสิทธิ์ความเป็นเจ้าของอ่ะมันก็จะเป็นของของเราเราก็สามารถเคลมได้ว่าอันเนี้ยเป็นของของฉันนะ อย่างเช่น อย่างเช่นตัวละครหรือ character ที่เราซื้อมาใช่ไหมภาพต่างๆ ถึงจะใช้กันแพร่หลาย แต่ว่าถ้าบางคนที่เขาอยากเป็นเจ้าของจริงเขาก็จะไปซื้อเก็บเอาไว้ มันเป็นความชอบอะเนาะใช่ไหมคือบางงานอะทุกคนบางงานผลงานศิลปะบางอย่างอะมันมีมูลค่าเป็นหมื่นล้านเลยก็มีนะ จริงๆก็คือพวกนี้ทุกคนถ้าสนใจก็ต้องเอามาลองมาดูกันนะ โอเค คราวนี้พูดถึง Waifumon กันแล้ว ไม่อยากจะค่อยๆอธิบายตัว Decentraland กับ Waifumon นะ ถ้าใครเข้าใจอยู่แล้วก็สามารถข้ามไปดูอ่าตัวตัวเกมแล้วก็ unbox ได้เลย แต่ว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจก็มาทำความเข้าใจไปพร้อมกันนะ หรือว่าอยากดูไปพร้อมๆกันก็ได้ <laughs> โอเคมาดูไอเกม Decentraland เนี่ย เป็นเกมจำลองโลกเสมือนจริง ที่ใช้สกุลเงินในเกมเนี่ยเป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีชื่อว่ามานานั่นเองนะคะ เหรียญนี้เนี่ยจะใช้ซื้อของในเกม ซื้อเสื้อผ้าซื้อเครื่องประดับต่างๆอ่าหรือถ้าไม่อยากใช้เงินซื้อแล้วก็ตัวเกมอ่ะก็จะมีระบบขุดเหมืองด้วยนะทุกคนสามารถไปขุดเหมืองก็คือใช้แรงงาน <laughs> ใช้ความขยันเข้าแลกนั่นเอง ในการเออขุดเหมืองแล้วก็แบบว่าเก็บสะสมไปซื้อของต่างๆ อะไรแบบนี้คราวนี้มาดูนะ สิ่งที่ทุกคนจะต้องมีในการจะเล่นเกม Decentraland เนี่ยหนึ่งก็คือมีมีกระเป๋า MetaMask MetaMask เป็นกระเป๋าเป็น wallet เอาไว้เก็บเหรียญคริปโตของเรานั่นเอง วิธีการสมัครเนี่ยไม่ทั้งว่ามันมีอยู่เต็มแบบ เราก็พิมพ์เข้าไปในเน็ตสมัคร MetaMask ยังไง ใช่ไหม มันจะมีขึ้นอยู่ทุกคน ตอนนี้ไม่จังยังไม่ได้ทำคลิปอะแต่ว่า ถ้าใครสงสัยอะไรก็ถามเข้ามาได้เลยนะ หรือถ้าถ้าอยากให้แม่จังทำคลิปก็ได้นะ คอมเมนต์บอกกันได้ <laughs> แต่ว่าลองดูก่อนนะอ่ะคือถ้าสมัครเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็พิมพ์เข้าไป ไม่จังแนะนำให้สมัครในในมือถือนะคะ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด MetaMask มานะ เราสามารถพิมพ์คำว่า MetaMask ไป แต่ถ้าพิมพ์ในคอมมันจะไม่ขึ้นนะดิ มันจะขึ้นให้ดาวน์โหลดนี่คะตัวนี้นะ แล้วก็พอเราสมัครเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน อันเนี้ยแม่จังจะบอกนิดนึงคือมันข้อสำคัญก็คือถ้าสมัครเสร็จแล้วอ่ะได้ตัว phrase มาก็คือเป็นรหัส มี สิบสอง คำ ถ้าจำไม่ผิดนะ สิบสอง หรือ สิบห้า คำนี่แหละ มันจะเป็นคำศัพท์ที่สุ่มๆเรียงมาให้เราอะ อันนี้คือสำคัญมากจริงๆทุกคนจะต้องจดเอาไว้ แนะนำว่าให้จดไปในพวกกระดาษแล้วก็เก็บเอาไว้นะคะ อย่าแคปรูปหรือว่าอย่าคัดลอกลงไว้ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เด็ดขาดเลย เพราะว่ามันอันตรายมากนะคะ เอ่อ โจรสามารถแฮ็ก แฮ็กเครื่องเราแล้วเอารหัสอะไปขโมยเงินเรา ใช่ <laughs> จากนั้นก็แนะนำไม่จำแนะนำให้จดไว้ในกระดาษดีที่สุดนะ พอเราสมัครเสร็จแล้วใช่ไหม แม่จังก็แนะนำอีกว่าให้เราอะโหลดเขาเรียกว่า extension เนี่ยมุมขวาบนนะคะ extension ของ MetaMask เข้าไว้ในเบราว์เซอร์ ก็คือวิธีโหลดก็การเพิ่ม extension MetaMask จริงๆเราก็พิมพ์ไปในเน็ตใช่ไหม เดี๋ยวนะแม่จังลองหาให้นะ อ่า เพิ่มส่วนเสริมแล้วก็พิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะ ทุกคนภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้ อ่ะ เนี่ยมันก็จะมีคนสอนเอาไว้นะ สามารถทำได้ มีคนสอนเอาไว้ หรือถ้าทำไม่ได้จริงๆก็มาถามแม่จังได้นะ เดี๋ยวแม่จังจะช่วยเอง <laughs> ต่อไปนะทุกคน แล้วก็มาดู อันนี้คือหน้าหน้าแรกใช่ไหม Welcome to Decentraland แล้วก็กด Get Start ไปเลย อันนี้คือหลังจากทุกคนติดตั้งส่วนเสริมแล้วนะ มันจะมีส่วนเสริมเด้งขึ้นมาเป็นมุมขวาบน อ่า แบบนี้ ให้ sign in หรือ create account นะคะ ก็จะมี Pay using your wallet ก็คือเชื่อมต่อกับกระเป๋า อันนี้คือแนะนำที่สุดเราควรจะเล่นแบบนี้เพื่อ เพื่อ เพื่อมันจะได้จำเราได้ ส่วนอันนี้ Play as Card ก็คือเผื่อใครที่อยากลองเล่นดูนะ ก็ลองเล่นขำๆดูได้ เอาตอนนี้แม่จังก็ได้เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูอีกทีนึงนะ ว่าเราเชื่อมได้เลยหรือเปล่า อ๋อ เราควรต้อง มันที่มันหมุนเมื่อกี้คือมันรอให้เรากดตกลงในกระเป๋าอยู่ ก็คือถ้าเรากดหน้ากระเป๋าอ่ะ มันจะเด้งขึ้นมาว่า เราจะเข้าสู่ระบบไหม ให้เรากดซ้ายเข้าไปนะคะ ตัว Decentraland เนี่ย มันจะมีหน้าโหลดของมันก็อาจจะใช้ระยะเวลาไม่เท่ากัน แล้วแต่แมปด้วย แล้วแต่อินเทอร์เน็ตด้วยนะ เอาล่ะทุกคน เราก็ทำการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วทุกคน เออ อันนี้คือตัวไม่ดังเอง นี่นะคะ การควบคุม จะตอนเข้ามาแรกเริ่มจะมีการสอนต่างๆเนาะ สอนเกี่ยวกับการควบคุม การเดิน การไปนู่นไปนี่ไปนั่น นี่ก็จะมีคนอื่น ปกติคนจะเยอะนะ แต่ว่าไม่ต่างอาจจะอยู่เอ๋อมาแล้วมาแล้ว เริ่ม เริ่ม เริ่มโหลดคน เริ่มแหลกแล้ว เริ่มแหลกนิดนึงแล้วนะ เพราะว่าคนเริ่มโหลดแล้ว เราก็สามารถทักทายคนอื่นได้นะคะ พิมพ์ทักทายได้นะ นี่ พิมพ์ทักทายได้ Why are you sad?
ส่วนใหญ่ที่จะคุยกันเป็นภาษาอังกฤษนะคะทุกคน ถ้าใครอยากจะฝึกภาษาเนี่ยก็เป็นที่ที่ดีเลย ในการจะฝึกภาษานั่นเอง เราสามารถกด T เพื่อพูดคุยได้นะคะทุกคน Hi เอ่อเราต้องกด Allow ก่อนนะ เราต้องแบบกดอนุญาตให้เราสามารถพูดได้ก่อน นี่นะคะ เราจะได้ยินเสียงคนอื่น อันนี้เสียงมันจะมาตามระยะความใกล้ไกลนะ Hi Hello everybody Nice to meet you เราทำตัวป่นๆ Hi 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 ทุกคนเดี๋ยวแม่จะพาไปเดินดู อันนี้ก็จะเป็น Genesis Plaza นะคะ แบบเป็นที่แรกที่คนที่เกิดใหม่ก็จะมาอยู่ตรงนี้กัน เดี๋ยวแม่จะพาไปดูที่อื่น ไป ไป แหลกสุดยอดไปเลย โดดลงมามันจะเป็นแบบเหมือนเลาช์เหมือนบาร์นะคะ ชอบอันนี้มากเลย พี่หมาดอช ชอบมากๆเลยนะคะ สุดยอดเลย สามารถกด explore นะคะ เพื่อไปที่อื่น จะมีคนสร้างงานกิจกรรมไว้เต็มเลย แม่จังอยากอยากจะไปสวน แม่จังจะไปสวนแม่จังก็ต้องหาสวนใช่ไหม นี่จะไป Wonder Mile นะคะ Wonder Mile คน อันนี้คืออะไรอ่ะ ว้าว คนเยอะจัง เดี๋ยวจะไปดูสวนกันก่อน ไปดูในสวนนะคะ ก็จะมี มีคนอยู่เยอะเลย จริงๆมันควรจะมีคนเยอะดิ <laughs> ใช่ แต่ว่าตอนนี้เราโหลดอยู่ เราโหลดคนอยู่ครับทุกคน นี่ทุกคน มันจะมีอุกกาบาตตกลงมาใช่ไหม เราก็จะสามารถวิ่งเข้าไปขุดเหมือง แล้วก็กดไม้ไปนะคะ เราก็จะมีจำนวนค้อนที่ทุบได้แต่ละวันอยู่นะ ถ้าใครว่างๆไม่มีอะไรทำก็มานั่งขุดเหมืองได้ แล้วก็สามารถอัปเกรดตัว pickaxe เนี่ยให้มันแบบว่าเป็นระดับที่ดีขึ้นได้ นี่เราก็จะได้พวกเพชร sapphire gem มานะคะ ก็เอาไว้แลกของ โอเคทุกคน ต่อไปนะคะก็จะมาดูวิธีการแต่งตัวตัวอวตารของเรานะ แรกเริ่มมาจะให้แต่งตัวอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าแบบใครเกิดไม่พอใจ อยากจะแต่งตัวใหม่มันไม่ดังเงี้ย ก็สามารถกดมุมบนขวารูปที่เป็นตัวอวตารเรา แล้วก็กดคำว่า backpack ได้เลย อันนี้ก็คือจะเป็นตัวของเราเลือกชายหญิงเลือกสีผิวได้นะ แล้วก็มีหัวเลือกทรงผมต่างๆ สีสีผม คิ้ว ตาปาก หนวด ไปเลือกเอาได้เลย แล้วก็มีเสื้อข้างบนสามารถเปลี่ยนได้ อ่ะ สามารถเปลี่ยนเป็นชุดนี้ได้ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ อ่ะ มานี้ แล้วก็ใส่แว่นตาไปซะ ใส่ให้หน่อยสิ อยากได้อันเนี้ย อ่า สุดยอดไปเลย จากนั้น เยลิงใช่ไหม นี่ เยลิง เป็นเยลิงที่คุณอารอนเล็บส่งให้ เย้ สวยมากเลย เอ๊ะ อันนี้มันเหมือนเหมือนสัตว์เลี้ยงเลยอ่ะ เฮ้ย ทุกคน Oh my god
Oh my god! Wow!
Aaron did you just send me a unrare pet? ทุกคน คือ เออคือ คือ มันจะมี ทุกคน คือมันจะมีตัว wearable pet อะที่เป็น <laughs> ที่เป็นสัตว์เลี้ยง ที่เป็นสัตว์เลี้ยงแบบว่ามันแรมาก ใช่ไหมเนี่ย ใช่หรือเปล่านะ คือจะมีอันนี้ได้ก็ต่อเมื่อ เมื่อ เมื่อคุณมี เอ่อ มี Waifumon ตัว rare rare แบบ rare มากๆ เดี๋ยวไม่ต้องบอกก่อนว่า Waifumon อะมันจะมี มีหลายระดับ มีหลากหลายตัวใช่ไหม แต่ว่าตัวที่แบบ rare ที่สุดอะก็จะมีอยู่สองสีก็คือสี สีน้ำเงิน blue กับสีม่วงก็คือ purple เนี่ย สีม่วงอะก็ rare แต่ว่าสีน้ำเงินคือจะ rare ที่สุด เพราะว่ามันมีอยู่ สีน้ำเงินจะมี หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวจาก หนึ่งแสนห้าแสนห้าตัว จากทั้งหมดใช่ไหม แต่ว่าสีม่วงอ่ะจะมี สี่พัน ตัวจากแสนห้าตัว ซึ่งต้องมีคน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> จะ จะต้อง เราจะต้องมี Waifumon ตัวสีน้ำเงิน เราถึงจะได้ตัวนี้มา ทุกคนมันคือสัตว์เลี้ยง Oh my god thank you thank you again Aaron I'm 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 so glad and appreciate it. Oh, you're so cute. <laughs> โอ้ว้าว ทุกคนดู ทุกคน มันดูเท่มากเลย โอ้ เท่มากเลย สวยมาก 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 <laughs> แล้วทุกคนก็จะสนใจเรา สวยมาก สวยแบบ สวยเด่น สวยเป็นสง่า สวยจริงๆ ถ้าทุกคนอยากได้ใช่ไหม ก็ลอง ลองไปซื้อตัว Waifumon จาก OpenSea ได้ Thanks again Aaron. It is so beautiful. It's so cute and beautiful at the same time. I'm I feel so special. <laughs> Yeah. เราไปลองดูก่อนว่าคุณอารอนอยู่ไหม ไม่อยู่นะ ว่าเราไปขอบคุณเขาทีหลังกัน รู้สึกเท่ไหมทุกคน รู้สึกเท่ โอเค ทุกคน อันนี้ก็คร่าวๆนะ ถ้าใครอยากรู้อะไรก็หลังไมค์มาถามเพิ่มเติมได้เลย แม่จังก็เป็นมือใหม่ในเกมนี้เหมือนกัน แต่ว่าแม่จังเห็นว่าเกมนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็เลยเอามาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันเนาะ ต่อไปเราไปเปิดตัว Waifumon กันเถอะแม่จังตื่นเต้นมากแล้ว อยากจะรู้ว่าจะได้ตัวอะไรบ้างหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวแม่จังจะออกจากอันนี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวแม่จังจะทิ้งลิงก์วิธีการซื้อไว้ให้นะ พอซื้อเสร็จใช่ไหมทุกคน มันก็จะมาอยู่ใน OpenSea เราก็สามารถเปิด OpenSea ได้เลย อ่ะทุกคนอันเนี้ยคือแม่จังมาอยู่แล้วตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ก็คือเป็นน้องตัวสีชมพูน่ารักมากเลยนะ เห็นไหมน่ารักมากจริงเนี่ยแม่ยังชอบมากเลยอะน่ารักมากวิธีการซื้อก็ทุกคนก็สามารถกดซื้อได้ หรือจะไปซื้อ random จากเดี๋ยวแม่จังทิ้งลิงก์ไว้ให้นะอ่ะทุกคนนี่นะคะ ก็เดี๋ยวแม่จะสอนวิธีการซื้อ Waifumon นะ ทุกคนก็เข้าไปใช่ไหมแล้วก็พิมพ์ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท waifumon ดอท คอม เดี๋ยวแม่จังจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ นี่เป็นแบบนี้อ่ะก็เข้ามาที่เว็บนี้แล้วใช่ไหม เข้ามาที่เว็บเนี้ยน่ารักไหมทุกคน ก็จะมีนี่ให้เรากดซื้อ ก็ในการซื้ออันเนี้ยมันจะตัวละเก้า ยู เอส ดี ก็คือเก้าคูณสามสิบสาม ประมาณสองร้อยกว่าบาทใช่ไหม ก็ซื้ออ่ะมันจะกดสุ่มให้เรา เราสามารถจ่ายด้วย PayPal หรือว่าบัตร debit card credit card ก็ได้ อืมพอซื้อหนึ่งตัวก็จะได้สุ่มมา เราอาจจะได้เป็นตัวธรรมดา หรือจะได้เป็นตัว purple skin หรือ blue skin เลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะดวงดีขนาดไหน อันนี้ก็เป็นเว็บของเขานะ ก็สามารถซื้อได้ที่นี่เลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นวิธีนะ แต่ว่าพอเราซื้อ อันนี้มันคือการซื้อด้วยคริปโตใช่ไหม เราสามารถข้าม ข้าม โดยที่เราซื้อเป็นเงินปุ๊บ ซื้อเสร็จปุ๊บ เปิดดูได้ใน OpenSea เลย ก่อนอื่นอ่ะ เราก็เข้าไปเว็บ OpenSea แล้วเราก็ connect connect กับกระเป๋าของเรา พอ connect เสร็จปุ๊บ ให้ทุกคนกดมาที่ My Collection อันนี้คือเป็นโปรไฟล์ของแม่จังเอง เออตื่นเต้นจัง โอ้ย ทุกคนเห็นนี่ไหม ก็คือ อันเนี้ยคือจะบอกว่าเราอ่ะมีอยู่แล้ว ก็แม่จังมีตัวนี้ตัวแรก แล้วก็ <laughs> เฮ้ยเขินแม่จังมีตัวนี้ด้วย เอ้ยเขินอ่ะ <laughs> เป็น Fairy Little Waifumon Pet นะคะ ก็คือเป็นสัตว์เลี้ยง น่ารักมากเลยนะ ส่วนเนี้ยก็เป็นตัวแรกที่แม่จังมี เอ้ยทุกคน เนี่ยก็คือมาถึงตอนแรกที่เราซื้อมันจะอยู่ช่องนี้ก็คือช่อง Hidden ใช่ไหม แต่เราต้องไปกดเปิดมันก่อนไม่จังไม่จัง <laughs> ไม่จังตื่นเต้นนะอ่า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 แล้วเปิดแล้วนะจะเปิดแล้วนะหนึ่งหนึ่งสองสามอ่าทุกคน น้องน่ารักมากเลย ทุกคนเราไปดูที่เราไปดูที่เรากันดีกว่าอ่านี่ก็คือ น้องเฮ้ยน้องสวยอะคือมีความสวยนะ สวยก็คือเป็นผมสั้นแล้วก็ผมสีบลอนด์ออกน้ำตาลใช่ไหมน่ารักน่ารักน่ารักโอเคมาดูตัวที่สองกันเถอะอุ้ยอันนี้น่ารักเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่กันเพราะว่ารู้สึกว่าอันนี้น่ารักมากเลยอะ <laughs> อันนี้น้องเป็นตัวโปเกมอนปะรู้สึกคุ้นๆเหมือน แต่ว่าไม่จัง แต่ไม่มั่นใจทุกคนถ้าถ้าใครรู้จักว่าน้องมาจากตัวละครเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์แม่จังมาได้เลยนะแม่จังก็อยากรู้เหมือนกันโอ้ยน้อง เป็นน้องผมผมเทาผมเทามีหูด้วยแล้วก็มีหางด้วยนะทุกคน <laughs> พี่น้องน้องเป็นตัวอะไรกันนะแต่ว่าเอาคนใดๆก็คือน้องน่ารักมากเลยน้องตาแดงด้วยนะตาสีแดงด้วย แล้วก็มาดูตัวสุดท้ายกันเถอะ เออ I like this one the most. This is so cute. She is so cute. โอ้ทุกคนมีเพลงด้วย น่ารักมากเลยทุกคน โอเค งั้นกลับเดี๋ยวเราไปดูกัน ทุกคนตอนนี้ ตอนนี้แม่จังยังยังไม่มาไม่มา <laughs> ตอนนี้แม่จังมีทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกันทุกคน <laughs> น่ารักอ่ะดูสิดูสิทุกคน นี่ก็คือ waifu ทั้งหมดของแม่จังที่แม่จังมีนั่นเอง รู้สึกดีจังนะกดกด favorite ไว้ด้วย ทุกคนแต่ว่าที่แม่จังชอบที่สุดอะแม่จังชอบตัวนี้ แม่จังชอบมากเลยน้องน่ารักมากเลยจริงๆ Waifu She should be my wife <laughs> น่ารักอ่ะอ่า โอเคทุกคน เป็นไงบ้างชอบกันไหม ทุกคนชอบตัวไหนที่สุดสามารถคอมเมนต์บอกแม่จังได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ย ก็สามารถบอกแม่จังได้เลยนะแม่จังพร้อมยินดีช่วย แล้วก็วันนี้ก็จบไปด้วยดีมากๆกับวิดีโอ reaction ของการเปิดตัว Waifumon แม่จังชอบมากเลยทุกคนชอบกันใช่ไหมก็งั้นก็ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ถ้าอยากให้แม่จังทำคลิปอะไรก็บอกได้เลยนะ บ๊ายบาย